Nothing from you.
อืม
People are burying you anymore. I am. It's by
เฮ้ยสุดยอดเลยวิวห้องไหมวิวผมห้องไหม
ย้ายบ่
That's okay, that's okay. ก็หัวบ้านคนอยู่สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเมื่อนี้มาดูก่อนอย่างลงไปท่านผู้ชมก้อยพี่น้องเขาจะมีก้อยขมนะสาวเปียวขวดบีมาเลยสิซิดเส้นนี่ก็จำมันขมบ่พอมันต้องเอาอีก
นกเอาซ้อนมา
เมนูนำเสนอวันนี้ท่านผู้ชมนะ
ช้อน
มีก้อยขมผักเป็นสวนท่านผู้ชม หลักคุณยายนางงามเราบอกกินซี้นกินเนื้อก็เลยมีแกงหน่อไม้ให้เราท่านผู้ชมเก็บไว้แล้วสิมีปิ้งปลาหมึกก็ท่านผู้ชมแบบโอ้ปิ้งปลาหมึกท่านผู้ชม แล้วก็มีปลาทอดนะพี่น้องปลายายก็ว่าชิมปลาก่อนได้เลยนี่อยากฟังคอมเมนต์น่ะนะเฮ้ยได้สิได้3,000มา
Alright, stir she is.
เฮ้ยเนี่ยอยู่เสียวน้ำฉันมาเนี่ยข้างๆนี้แหละ
ไม่เหลือ
เอ้ยบ่เหลือหรอกเบาหวานอยากผากเลยนะผากเลยอยากผากเลยอย่าเห็ดอย่าเดขาเข้ามาเด้อนะเด้อเอ้ยอย่าเดขาเข้ามาเด้อ ขอเขาเนี่ยครับขอเขาขอแกงแน่โอ้ยมันสิสามห่อพอดีน้องมื้อนี้
โอ้ย
เฮ้ยของแซ่บดิ
โอเคนะพอดีเลยรสนี้แซ่บ
เว้ยอย่าดูถูกเด้ออย่าดูถูกเด้อ
บ่บ่บ่
ถ้าเบิ่งอันไอ้น้องนกมันสิว่าโอ้ยเอามาเองเนาะ ถ้าเบิ่งเปียง มันเป็นแต่อยากไปว่าโอ้ยหยุดเถอะสูกูอยากไปตกปลาเมื่อไงสาวไม่อยากอายห้องเดียวเนาะหิมะพี่น้องหิมะเอาว่าจะไปตกปลามาละมองนี้เด้อฟังนี้เด้อฮะขมขมยายร้องมึงมองจังไงเด้อเป็นหยังดอกโอ้ยพี่น้องอ่ะเอามองนี้เด้อ
กุ้งเลยนะ
Oh my god.
กุ้ย
อืม
อืม
ลูกโดด โอ้ย
อืม
มันคือเต็มสวนเนี่ย
ต้องเก็บสด
Everything okay, baby?
ปลาหมึกวะชิมดู
แซ่บปะ ทำไมเงียบอย่าง <laughs> ข้ากินอยู่ปะ
ยายสอนสุดเพียชม สดๆจากสวนท่านผู้ชม โดดน้ำปลายบัดนี่ ตีว่ากล่องอยู่ไกลโพดว่ะ
ยับเข้ามาอีก
กล่องอยู่ไกลโพด โอเคนะยายเด้อ มันจะบ่เห็นเหนียงดอกเพราะว่ามันบ่แม่นกล่องกวาง ยายก็เห็นแต่มือสวยๆนั่นล่ะ ยายสิว่าซั่นบอกสาวนกอีหลาไปเก็บลูกโดดมากินกับนี่นะได้มาตัวน้อยแดงๆมายายโอ้ยก็ว่า
ไผเก็บ
หนู
บอกว่าไปเก็บลูกโดดมากินกับก้อยเนี่ยได้มาตัวน้อยแดงๆมายายโอ้ยก็ว่า
ต้องเก็บตัวอย่างเดียวเพราะมันสุกแล้วเนาะ
อืม
ต้องเก็บจังซี่ลูกโดด ไผสิไปโดดตึกหน่วยแดงเดี๋ยวนี้
เนื้อแดงตัว
No
แล้ว
เออเนี่ยเฮาเป็นคนจำบ่ลืมได้สาวกับเนืองสิ เฮาเห็นบักซี่ลาวเฮากินฮอดน้องน้อย
อืม
เป็นหยังคือกินฮอดน้องน้อย
เพราะว่า
มันไปเก็บแบบออร์แกไนซ์แบบโอ้ย แล้วก็เอายางไปผูกงามคือหยังนี่เออเห็นบักซี่ลาวเห็นอยู่ตลาดนี่คิดฮอดน้องน้อยปุ๊บเข้ามาในสมองปั๊บเขาก็เบิ่งอ๋อคืองามนะคืองามเนี่ย
นี่เอาใบมันบ่
จำได้ว่าจะไปเก็บยอดนะ ยอดมะระนะ เก็บบ้านใส่ถุงใส่ถุงว่าคิดอยู่ว่าพี่นางสิว่าให้มันว่า เพราะว่าพามันไปเก็บเฮาสิพกยางไปนำเฮาเก็บเป็นกำเฮาก็มัดไว้อย่างน้อยเก็บถิ่มใส่ถุงถิ่มใส่ถุงไม่ยายแบบบ่เป็นระเบียบอะนะอือฮะ
อ๋อ อ๋อ
หนูคิดอยู่ว่าพี่นางต้องว่าให้มันว่า เจ้า สุดยอด เอาละ หักที่ไหนหักให้
อือฮึ
แล้วพออยู่ตู้เย็นบ่น่ะ ในตู้เย็นบ่ มันขึ้นพากันไปตกปลาท่านผู้ชม มันสุดยอดผู้ชมก่อนดึกๆเนาะ มันบ่เป็นตาย้านดอกยายเพราะว่าไฟจากถนนมันส่องมาแจ้งยามฟ้ามา
ใช่ละเสียงจังปัง
คันไปผู้เดียวเป็นตาย้านอยู่เพราะว่ามีบักหนึ่งหนังอยู่ มันไต่ไฟเนาะยายเนาะโอ้น้องสาวเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังหั่นบ่ฮู้ว่าผู้ใดอะ เหตุผลคือไปเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวน่ะ
สุกซ่ามั้ง
หือ
สุกซ่ามั้ง
อ๋อลูกสาวไปผู้ใดก็ได้อือฮึ
บ่บ่ได้กิน บ่
จับเนาะ
อ่ะคนละครึ่ง
โอ้ยหักกันเนาะ
หากันเอาบ่
ผัก เดี๋ยวหน่อยเดียวน้องสุดท้าย สุดท้ายอีหลี สุดท้ายตั้งแต่หาวิดีโอทีแรกอะ <laughs> ที่แรกไปหน่อยละ มันอยากสั่งเหมือนว่าการสั่งอ่ะ ขอบว่าวิดีโอสุดท้ายมา <laughs> ยอดยอดมาละ ได้กินไรเป็นน้องโน ได้กินไรก็โม <laughs> ขาประจำ
นางเฮ็ดกับข้าวมื้อใด ไปส่ง
ฮะ
หรือแล้วแต่คนสั่ง
บ่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว บ่ทันเฮ็ด บ่ทันได้รับปากผู้ใดบัดวันมื้ออื่นนี่ก็มีหมอแล้ว อือฮึ แล้วเฮ็ดไปกันหน้าเฮ็ดบ่ ถ้าหิมะตกสิเดี๋ยวสิขับรถไปส่งอยู่ยาย <laughs> บ่อยากไปปานใดเนาะ โอ้ยแซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บอีกอ่ะแซ่บ คู่สิมาง่ายบ่ ท่านผู้ชมก็ไปเฮ็ดงานก็ยังสิรออยู่ ต้องแต่งนะ โอ้ยแซ่บ โหลดตึกท่านผู้ชม ผักแพรวจากสวนผมนะเอาจัดไป เนี่ยเด็ดมาจากในสวนพี่น้องสะระแหน่เอาได้ไม่กินดอกมืด เนี่ย กินฮอดพี่หนูกินฮอดสุกคนน่ะ ผู้ใดมากินก็เฮากินฮอดกินฮอดแต่ เป็นหน่อย โอเคบ่ยากค่ะ เอาตังค์บ่
ใน ไอ้ซูชิก็เพิ่งรู้จักกินดิบตอนเขาหอมไปไทย น้องสาวว่าแซ่บเจ๊ลองเบิ่งเออพอกินเบิ่ง
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่
บ่ข้อยบ่เคยกินปลาดิบซูชิเลย
ลองไปนี่
เคยลองอยู่
ลอง
ลองแล้ว
เอาไปนะ
ปลารุ่นนี้มันบ่ใหญ่จักปีเนาะ
บ่ใหญ่หรอก
ตัวใหญ่มันบ่ขึ้นมาไกลเนาะมันอยู่กลาง
บ่มีดอกมันอยู่ลึก
เออ
อือฮึ พวกเขาเจ้า วื้อไปไกลๆ
บ้านเฮาเอิ้นปลานิลเนาะหรือปลากา
อืม
มัน
บ่รู้อ่ะ
ปลากามั้ง
คล้ายๆคล้ายๆปากกา ปลานิลบ่แม่นดอกแต่ว่าก็คือปลานิล
บ่
แต่ว่ามันตัวน้อย รูปร่างมันน่ะคือปลาเข็ง
ปลาเข็งอีหลี
คือปลาเข็งอือฮึ
ปลาเข็งเทศบ่
ไม่เห็ดเลยบ่
เทศอะไรนะโมตัสสะเลย
เอาแล้วมีหมกระยะ ต้องคิดก่อนเด้อย่าเล่นมุกต้องคิดโดนนี่นะบ่เก็ตแล้วนะ ผักแพรวไปน้องได้กินมันของห่วยๆมาไหน
เห็นตัวมันง่ายนะผักแพรว
ก็ว่ามันสิย่างมั้งอ่ะ2-3 เดือนย่างอยู่เนาะ คันมันสิอากาศมันต้อง คันไม่มีความร้อนหนาว
เขาบอกต้องเปิดไฟหลอดตุ่มก่อนนะ
จากบ่รู้
เราต้องหลอดตุ่มนี่เขาว่า
มันเป็นไง
หลอดตุ่มมันจะแดง
แม่นบ่
เหมือนตะเวนน่ะ
อืม
เนาะ อันนี้คือว่าบ่เบิกหรอกเขาว่า
อืม
สิเปิดดูนะ
เอามาแขวนสักสองตุ่มสามตุ่ม เพราะว่ามันจะได้กระจายกันมันจะได้แบบโดนเหมือนโดนตะวันน่ะ
แม่นบ่ อืม เขาก็วางอะ คือว่ารูเบนแล้วว่า ยันมันอ๋อตีกันกับอันเนี้ยการไฟตัด กับ
อืม
ความร้อนไหม เพราะว่ามันต้องใส่หลายวัตต์นะ บ่ แต่ว่าไฟที่เสียบตัวนั้นก็บ่เป็นไฟธรรมดาคล้ายๆ ไฟคริสต์มาสบ่มี power หยังหลายอะ ใส่คือว่ามักกิน ใบปลาหมึกอ่ะ มักบ่ายของร้อนแซ่บเนาะเป็นยามมื้อเช้ามา เนาะบ่ายเขาก็แล่นทำงาน
โต๊ะนึงก็อิ่มตั้งทำไมอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวก็จะได้กินปลาหมึก สีกใส่ยำอันนี้
โอ้ย ยะสวัสดิ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันอืดก็สิยอมกินน่ะอือฮึ
มันอืดมันอืด เขาหูโตเขาหูโตอยู่หูโตดีอยู่
เป็นเนาะ เฮาก็สิทุกระดับเดียวกันน่ะยอมคือว่า
ประมาณ กลับมาเจอแก้วในตู้กลับมาจากโรงเรียนเจอแก้วแกบอกในตู้นะโอ้ยมื้อนั้นอาหารรสโอชา
<laughs> <laughs> คุณหน่อยน่ะฐานะเราสิใครก็เฮาอยู่เราเป็นครู เราบอกว่าเรายืมทุนเรียนแล้วว่ะนั่นน่ะเป็น
อายุ40 บ่
น้องอายุเท่าไหร่40ไป
ยังบ่ถูกสมัยเฮา
อืม
40ยังบ่ถูกสมัยเฮา
50กว่าเนี่ยเนาะถูกเนาะ น้องข่อยได้ใส่รองเท้าไปนักเรียนน้องสาวหลาน่ะ
โอ้ยติ่งเบิ่มแล้วค่ะ
ได้ใส่รองเท้านักเรียนอยู่น้องสาวหลาข่อยผู้เดียวเด้น่ะ
อืม
อ่าฮะเป็นแบบว่า นี่ว่าบักเขือ
ข้อยยังโชคดีอยู่เนาะ
รวยอยู่บ่
บ่
<laughs>
แต่ว่า เป็นหลานผู้เดียวหลานคนเดียว
อืม
แต่ละอาหมู่พวกอาก็ได้เรียน สูงอยู่นะทุกคนเป็นราชการหมด
เดี๋ยว
รับราชการหมด
โอ้ยจับ แบบว่า แซ่บบ่อยากไป หาแกงใหม่แซ่บบ่อยากไปหาปลาหมึก <laughs> แซ่บบ่อยากไปหาปลาอืมก็แซ่บที่หมองไหนหมองเดียวอย่าง ยอดดีหน่อย
เพิ่นอิ่มบ่
โอเคมาจำ
Can I have some water?
อือฮึ เอาคนมาคนนี้ เอามาเองเขาอ่ะอันยังไม่ดูถูกตำชมต่อ ดูถูกผู้เหตุ
หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ ไม่ไม่เอา จะกินของมาถุงมาใหญ่ได้หมดอ่ะมั้ง
หนูก็หมดแต่หนูไม่ไหวแล้วพอแล้ว
จิ้มอ่ะ
ได้สำเร็จแล้ว
ฉันทำไมฉันกินเยอะจัง อ่ะ
How do you open this?
กินไม่เคยมีเวลา
ทำไมฉันกินเยอะกว่าเพื่อนอ่ะ กินไปเถอะมีเวลาแบบ
ใช่
เดี๋ยวจะว่าจากเดี๋ยวจะ
นึกถึงตอน ไม่มีเวลา
เอา จะคำหน่อยๆก็ได้จะคำหน่อยๆบ่อย บ่อยมี
เราไม่มีเวลาให้ตัวเองไงมีวันอาทิตย์วันเดียว
แมน
เราต้องให้เวลาตัวเอง
อ่าฮะ เนี่ย
ให้อะไรชีวิตเอา
นี่แหละกำไร
อืม ก้อยน่ะก็ไม่ ดูอาหารก็แซ่บๆเนาะ ไผสิเสียว่ามาอยู่อเมริกาสิได้กินจังซี่ มาใหม่ๆอ่ะโอ้ยเป็นจังได ไม่ค่ะ คิดบ่ว่าสิเฮ็ดงานหยัง คิดบ่สิได้เฮ็ดงานหยัง แบบว่าเราก็บ่ได้เตรียมตัวได้เดะ ว่าเราสิเฮ็ดงานหยังแม่นบ่
อืม
อย่างหลายก็สิเสิร์ฟอาหารมั้งร้านอาหารไทยแม่นบ่ยาย
อืม
เริ่มแรกเนาะ เสิร์ฟจั่งใดภาษาก็บ่เว้าก็บ่ชัด ก็มีความคิด เฮ็ดงานโรงแรมซั้นตั่วแม่นบ่ทำความสะอาดนะหม้องมันบ่ได้เว้า
อืม
เราไปยื่นใบสมัครไว้ซุหม้องเดะยายเนี่ยแถวนี้ บ่มีผู้ค่อยคน
บ่เขาเอิ้นมาเอิ้นดิ ตกลงเฮ็ดงานหยัง
เย็บผ้าเลยเว้ยร้านเดวิดไบรดอ
เราเป็นอยู่แล้วเนาะ
เราเย็บเป็นอยู่แล้วแต่เราพูดไม่ชัดเฉยๆ
อ๋อ อืม
เขาก็รับได้เหรอเขาแค่ให้ ลองเขาสิเบิ่งเขาก็เฮ็ดเป็นเนาะ จากไงเขาก็เฮ็ดเป็นเนาะเขาก็รับจ้ะ แค่ ถามเขาว่าสอบสัมภาษณ์ เขียนภาษาได้บ่ จัดการบ่ เขียนคำว่าอแมนดากันเนาะอาจารย์บ่ อ้าวเขียนได้เนาะอแมนดาเนาะ อ้าวคำเดียว
คำเดียว
คำเดียวเท่านั้น
อแมนดาคือหยัง
เขียนคำว่าอแมนดา ชื่อคนซื่อๆ
อ๋อ
เขียนออกบ่เขียนเป็นบ่ประมาณนั้นน่ะ เขาเจ้าก็รับเลย เพราะว่ามันบ่มีมันหาสร้างยากอะ เนี่ย บ่ล่ะก็เฮ็ดอยู่จนว่า5 ปีเนาะ จนว่าเขาสิให้มาเป็นผู้จัดการเราบ่เป็น ก็สิออกไงย้อนหยังบ่ย้อนว่า เด็กน้อยพนักงานมันมาใหม่รุ่นเฮามันเฮ็ดหยังบ่เป็น มันได้เงินเดือนไหนก็เฮา
ข้อหาอหย่าง มันบ่แฟร์
เรื่องของเรื่องอ่ะ
อืม
เฮาเฮ็ดเป็นซุแนว ผู้จัดการเป็นคนว่อแหวนน่ะมันเฮาว่อแหวนมันก็บ่ค่อยมักเฮาปานใดดอก เนาะเฮาเก่งเกินหน้าเกินตามันน่ะ
<laughs> คือกัน
เป็นหยังคือรู้ว่า อีอันนั้นมันได้งานได้เงินเดือนหลายกว่าเฮาแค่20เซน30เซน50เซนนี่ล่ะ
เออ อืม
เฮาก็บ่พอใจแล้วแม่นบ่เพราะว่าเฮาเฮ็ดทุกอย่างเฮาเฮ็ดทุกอย่างมันเฮ็ดบ่เป็นหยิบผ้ามันยังจั่งได้สอนมันเลยน่ะ มันเฮ็ดซองเหี่ย ซองเงินเดือนน่ะเฮ้ยเปิดเบิ่งซั้นแล้วแนวนั้นก็สิบ่เปิด ป๊าดเฮาสูงขึ้นเลยเฮาสูงขึ้นเลยเฮาสูงขึ้นเลย สูงขึ้นเลย มันบ่ใช่อะ มาทีหลังเฮาพร้อมเฮามาอยู่ตั้งหลายปีเนาะ
ขอเข้านะครับ
อิหยังคือสิเฮาก็เลยถามว่า มันเป็นนำ
คนละครึ่งไหม
มันเป็นการ
คนละครึ่งไหม
นำวุฒิอยู่ติวุฒิการศึกษาอยู่ติการที่ให้เงินเดือนน่ะ <laughs>
ผิดตับสิ
โอ้
ก็เลยบ่เห็นเลย
เออ เนาะ บอกแต่เฮาก็บ่ได้ดูถูกดอกเด้อ ชั่วโมงละ11เหรียญเนาะไม่เนาะสมัยแต่กี้
เก่งแล้วนะ11เหรียญน่ะ
สมัยแต่กี้บ่
หนูมา
เริ่มแรกอะเริ่มแรกอะ
หนูมาได้ 5 เหรียญ
10 เหรียญอือฮึ
6เหรียญ
ขึ้นปีละ50เซนแม่สาว
อ๋อ
ดีแล้ว 50เซน
<laughs> แม่นบ่
หนูนี่ สลึงหนึ่งน่ะ
เออ
25เซน
เด้อ
อืม
น่าเกลียดเนาะน่าเกลียด
เนาะ เด็กเจิดบอกเศร้าเศร้าเศร้ามานำข่อยเริ่ม
เฮาก็ต้องอดเอามา อดเอาจน5ปีพู้นน่ะจ้ะ เฮาก็อยากหาประสบการณ์เนาะ เรื่องของเรื่องคันเฮาบ่ เฮ็ดอันนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ ร้านอาหารก็จักสิเป็นทรงใดแม่นบ่
อาหารคือล้างถ้วยอย่างเดียวเข้าครัวอย่างเดียว
แม่นบ่
หนูมานี่ ขอบครัวให้อยู่มาเยอะเลยไปมาเยอะเลย อ่านออกเขียนได้
อิ่มแล้วบ่สาว
อิ่มแล้ว
โอ้ my god เก่งมากเลยอิ่มไหม เฮาทันครึ่งอยู่เนี่ย ไปต่อเลย <laughs>
ไปต่อได้อยู่
มาเถอะน้อย
หนูได้คำนี้แล้วหนูอะ
เฮ้ยหมูกินหน่อยมันจะกินบ่เศร้า ชอบกินข้าวไปหน่อยมาแก <laughs> ไอ้นอกเนี่ยเศร้าไว้โพดเศร้าไปใส่ว่ะ
บ่ได้ฟ้าวท้องมันได้ส่ำนี้แล้ว
<laughs> คุยกันกับหน่อยว่าโอ้ยจะมาเขาเกลี้ยงเนาะ
ไอ้นกกินก้อยไปแล้วแซ่บ
หืม
เป็นแล้วแซ่บ กินเข้ากันของหวานเลย
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ บอกเลยว่าแซ่บแซ่บมากเลย มองเขาหยอดบีใส่ ขมอำลำจ้ะ สู้คนกับเป็นใจเป็นใจได้บ่เผ็ดเป็นหอมหอม ตกคนอย่างว่าอายคุณสาวว่าจะไปตกปลา
คืนมันอยู่เนาะ
แล้วมั้ง ว่าจังได้ก่อน เที่ยงหรือบ่ายโมงไปก็ได้มันบอกว่า2-3 ชั่วโมงพวกเธอ ตกแล้วพวกเธอก็ถิ่มปลาแล้วพวกเธอก็กลับไปเรื่องที่น่ะประมาณนั้นก็สิอ่านกินมั้งว่า โอ้
ยาลดความสวยหมด
ยาลดความสวยหมด
เออ
บริษัท
อืม
หมดบ่ายสอง
ฮะ
พอกินไปแล้ว10 โมงกินอีกบ่ายสอง
อืม สิฟ้าวเมื่อก่อนละบัดนี้
ความสวยสิลดเลย
อืม
แม่น
<laughs> อืมทรงเป๊ะปัง
อืมต้อง
อืม
เนี่ย งั้นไม่ได้
เก่งเนาะ มื้อเช้าก็เก่งเก่งที่
เนี่ย
เก่งอือหือ
ปวดนี่
เจ้า
อืม
อ๋อ มันเป็นน้ำหยังบ่
เอ็นเส้นนะนั่ง
เป็นน้ำสมอง
อืม
สมองสั่งพร้อมเลย
สมองสั่งเนาะ
มื้อหนึ่ง
ก็บ่สั่งอย่างนั้นไหลมาใช่ไหมน่ะ
เศร้าเศร้าไปบ่ให้เศร้ามันเป็นเก่งท้องนี่มันนี่หาลูกบอลมา เน้นท้องกิ้งกิ้งใส่ท้อง เอ็นท้องมันขึ้นมาท้องอ่ะ
<laughs>
นี่มันนอนตาอื่นลูก
สู้ชีวิตไป เวลามันเก่งเหรอให้คนซอยป่ะเนี่ย
ถ้ามันเก่งท้องมันต้องให้ซอยมันก็หา
เออ
ปืนไปหา
อืมน่ะยังสิบ่ได้
ที่พิงเก้าอี้
ยังสิบ่ได้ป่ะ
มันเห็นนกเห็นงอสิเนาะ มันทิ้งบ่ออก
ไม่เอาบอกแล้วป่ะ
มันงอไปเลย
บ่ออก งานจังไดก็บ่ออก
ก็สู้ ก็สิซ่อมจังไหนเนาะ คิดหาทางอยู่เนี่ย
น้องก็ต้องบอกว่า
มันตึงหมออะไรตึงทั้งใต้ท้องทั้งหน้าขา
อ้าวนี่
อ๋อ
แล้วมันงอเสร็จแล้วมันเก็บตรงนี้
สมองมันสั่ง
ตรงนี้
เวลามันเป็นสั่นเนี่ย ซีเรียสบ่เครียดบ่
ซีเรียส หายใจสั้นๆเขาหูอยู่
เด้
แต่ว่าบังคับมึงลงแม่มึงลง
พ่อรักพ่อหลง
บ่ลง
<laughs>
ก็มื้อที่กลับบ้าน
ครับ
เก่ง ลูกสาวมันไป มันจะลงไปพักที่ญี่ปุ่น9 ชั่วโมง มันก็แยกทางกันจากลงจากเครื่องบิน ลูกก็ไปทางขวาเฮาไปทางซ้ายบ๊ายบายแม่ว่าซั่น
อือฮึ
ไอ้เขาก็เข็นเฮาไปที่หม้องตรวจของญี่ปุ่น ลูกแต่จักอยู่ไสเอาละง้อเก่งเข้ามาแล้วมัน
อืม
ยิ่งคิดยิ่งเก่ง
โอ้ยอืม
ถ้าเขาไปผู้เดียวก็เป็นหยัง
เจ้
คือบ่ต้องห่วงไผ บ่ต้อง กังวลว่าไผสิมาเป็นหมู่เฮาบ่รู้ตัวว่าเฮาไปผู้เดียวเป็นหยังประมาณ
อืม
อันนี้แซ่บดีกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ
แต่แบบกินต่อสาดได้ยัง
เออ
มันยังยำมัน ละเอียดถ้ามันยังเดือดมันยังนัวอือฮึ
มันฟิน ฉีกน้อยๆแม่แท้ก็ตำบักหุ่งเด้อ
ซื้อมาจากร้านคิมอ่ะโอ้
นาง
168
บ้านเฮามันสิบดเนาะย่างเสร็จแล้วก็บด
มันอยู่ตู้แซ่บอ่ะฮะ
บดเครื่องเออ
รีดอ่ะฮะ อืมจ้ะ
ผัวข้อยริชาร์ดเอามาเฮ็ดหยังข้อยบ่กิน กินยังสั่งสูแล้ว
โอ้ย
บ่ง้อเด้อ
มึงจะมาบอกจังสัน
เสร็จแล้วจั่งใด
มึงบ่สีกูสันอยู่นี่ประมาณนะ
เสร็จแล้วจั่งใดซิมเบิ่งแหน่ว่าซั่น
อือฮึ
ติดใจแล้วบัดนี้
เอ้ ย
อ๋อกินไหมวะ
เออขอกินเลย
อืม ตบปากฉีก
รถ นั่งกินที่บาร์อยู่อะรถขายปลาหมึกมานะ
อือฮึ
อยู่ไทยเหรอ
ปวดหัว <laughs> หุบปากซะแบบไม่อยาก
ผัวคอย
เออทำไมยังไม่กินไม่มองเนาะ
ถามเจ้าของร้านซื้อมากินได้บ่ได้เอาเลยว่าซั่น
อืม
Before eat ห้าม smell ไอ้นั่นมันสอนผัวมันอย่าดมจะกินก็กิน
เออ
ปลาแดกอ่ะ
ดีนะบอกให้กินได้
ส้มตำอ่ะ คือไง แล้วกิน
ผัวข้อย ส้มตำที่วัด มื้อหนึ่ง ผู้ใดฮู้ตำ กับเอื้อยเนาะ ผู้ใดตำอันนี้ผู้ใดตำอันนี้ อันนี้ของพี่นางอันนี้ของผู้ใดบ่ฮู้เออเอาของพี่นาง
เอาก็บอกเธอบอกมันจิ้มมา ตักไปสองอันนะเดาที่ว่าอันไหนเป็นของพี่นั่ง
บอกอันนั้นบ่ซิมเลยมาเอาเลย เอา ติดแล้ว
แล้ว
คอยตามที่บ้านกัน ตำไทย อยากกินตำไทยเนาะ บ่แซ่บ
ไม่มา
อ๋อ
ใส่ปลาแดกเลย
อืม อืมไม่มา
บ่มัก ติดแล้วเอ้ย
เนาะมันก็ใช่ว่า
<laughs> บ่น่าเลย
อืม เนาะเน็กเผามันอยู่ขนาด หุบปาก มันกินแสบมันก็หุบปากจัง
มื้อนั้นลูกสาวเพิ่นมาถามว่าจะไปกินข้าวข้างนอกบ้านบ่ มานั่งคิดตึงเอ้ยโดนส่ำใดแล้วเนาะบ่ได้ไปนั่งร้านอาหาร คิดคิดคิดอยู่ มอง ไป หมู่มาจาก มิสซูรีแล้วนะพฤษภาแล้วดุ บ่ได้
เพื่อ
เกือบปีแล้ว
ล่าสุดก็มองว่าเป็นกินเนาะเต็มซ้ำมา
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นก็แซ่บ
แซ่บ
เออบ่ต้องปรุงเลย
อือฮึ
ติดใจ
แต่จะมานั่งเอาผิดจบอือฮึ
น้ำซุปน้ำซุปมันคือไทยเนาะ
อือฮึ
มันหอม
แต่ว่าร้านนี้มันเข้มนะย่ะเข้มแล้วก็
บางร้านมันมีรสชาติเลย
อืมไม่ร้านนี้แซ่บอือฮึบอกเลยร้านใกล้ๆ168ทุกคนไปประจำกับสาว เอ้าทั้งกินปลาหมึกทั้งกินก้อยขมอ่ะยังบ่
โอ้ยแซ่บ ท้องพองแล้วดิ
อืมบ่เยอะ
อืม
อืม
กินของหวานช่วยๆมาเลยพี่
อืม บีมอ่ะ ขมนัวเขาเนาะขมนัว
เจ๊เอื้อยมาแต่ใส่
เออจะซื้อมาจากร้านเอเชียมาร์เก็ตเขาเป็นพ่วงเป็นพ่วงเป็นน้ำ
นี่
เป็นสลับอะจำได้ไหมมันเป็นเขาจะบอกว่ามีเลือด
เป็นพวกบีแม่นเฮาบ่
มีเลือด
หนูก็ซื้ออย่างนั้นอ่ะ
มีบีอือฮึ
Yeah. สีเขียวเขียว
ไอ้นกก็ซื้อไว้ได้บ่บี
อย่า
แล้ว
เนี่ยอือฮึ
แสดงว่า
เพียเพียหนูก็มีเด้เพีย
เพีย
แล้วก็เอามาต้ม
บ่
บอกหนูไปค่ะเอา
เอามาต้มใส่
งัวจะเป็นแต่โตเลย
เอามาต้มใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาหลายๆต้มแล้วก็สับสับกระเทียมใส่น้ำดับกลิ่นข้าว
ปรุงแล้วเพิ่นว่าปรุงแล้ว
มีเพียพร้อม
สองถุงพอดีอ่ะ
ป๊าดเอื้อยกินได้จังได
อืม
ใคร
หอนมานั่งจับเลย
หอดแรงเลย
เออหอนแล้วเนี่ย
กินเสร็จแล้วเฮ็ดงานเพิ่นหรือว่าพักผ่อน
สุพักพอเราก็จะเป็นเด็ด
ตะไคร้
ใบพริกออกแล้วก็จะเป็นเอาตะไคร้มาเนี่ย
หนูซื้อตะไคร้ตะไคร้หนูอยู่นอกบ้านอยู่เด้
อ่ะกดปิดก็แล้วท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว